สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขา2มีนบุรีตรงนี้เป็นตรงที่บอกเลยนะครับว่าสต็อกรถเก๋งไว้ให้ดูนะครับประมาณ70คันนะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับรถที่เราขายทุกคันคัดเกรดทุกคันวันนี้เอาอัลติสนะครับไมล์หลักหมื่นมาให้นะครับเรียกว่าคัดอัลติสโฉม All New ไมล์น้อยมาให้เลยนะครับไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับไมล์หลักหมื่นสวยๆคุ้มๆโฉม All New ปี19ครับสนใจบอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับบอกเลยว่าคุณจะไม่พลาดรถสวยน่าใช้ไมล์น้อยเหลือ2คันสุดท้ายแล้วรีบกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วทักหาหอเป้เบอร์นะครับ094 789 4848 ครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่า2คันนี้สวยคุ้มค่าไมล์เท่าไหร่ปีเท่าไหร่ราคาอะไรกันบ้างนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดไปดูเลยครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้มาเปิดโซนใหม่นะครับจะเป็นโซนของสาขา2นะครับตรงเสรีไทยนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าเป็นสาขา2นะครับคัดรถมาให้นะครับเป็นตัวรถ Altis 1.6 นะครับตัว G All New นะครับโฉมเป็นโฉมเนี่ย All New ช่วงล่างใหม่บอดี้ใหม่นะครับสวยๆเดิมๆน่าใช้รุ่นสปอร์ตแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้คัดรถไมล์หลักหมื่นมาให้ไมล์น้อยสุดนะครับ อยู่ที่ 50,000 โลกับไมล์ประมาณ 70,000 กว่าโลนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ารถสวยได้ใช้แค่ไหนบอกเลยว่ามีโปรคุ้มให้ด้วยนะครับสภาพสวยพร้อมใช้แบบนี้นะครับคันแรกนะครับทะเบียนนะครับ2271 ตัวนี้โฉม All New นะครับตัวนี้จะได้ในเรื่องของไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบสีดำตัดกับโครเมียมนะครับมีไฟ daytime ให้ครบสวยเดิมเงางาม สีสันผิวพรรณรถบอดี้เดิมสวยนะครับและที่สำคัญนะครับไปบอกกันเลยนะว่ารถเนี่ยเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำต่อรถหรือจมน้ำ ใดทั้งสิ้นเลยนะครับตัวนี้ได้โฉม All New ปี19นะครับทั้ง2คันนะครับปีเดียวกันนะครับราคาต่างกันอยู่ 10,000 บาทนะครับ ต่างกันอยู่ 10,000 บาทนะครับก็เลยผ่อนเถามาเท่าไหร่ประมาณ 8,500 ถึง 9,000 บาทนะครับ 8,500 ถึง 9,000 นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับรถเดิมๆสภาพสวยนะครับตัวแม็กนะครับจะเป็นแม็กอลลอยแท้เดิมโรงงานนะครับ แม็กนี้เพิ่มความเบานะครับเบาขึ้นขับดีขึ้นได้ยางปี2ปีใหม่ครับยางปีใหม่นะครับดีไซน์สวยตัวนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเดตัวให้พร้อมนะครับสีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมสวยนะครับ รายละเอียดรอบคันนะครับบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะครับสีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมหูจับนะครับเป็นโครเมียมเปิดดูโครงสร้างนะครับทุกอย่างสภาพเดิมเลยนะครับโครงสร้างรถนะครับนี่สีสันผิวพรรณสันคมสภาพเดิมๆแบบนี้หัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับสภาพสวยพร้อมใช้ครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาไปได้นะครับ 0947894848 ครับรถสวยสภาพดีนะครับติดต่อมาได้นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีใหม่ๆเพราะคันนี้ไมล์มันแค่ 70,000 กว่าโลนะครับไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อยมากเดี๋ยวดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับราคาค่าตัวนะครับตามสคบเลยนะครับจาก 510,000 เหลือ 499,000 ได้ปี 19 นะครับรถมือเดียวนะครับจากหน่วยงานประวัติศูนย์ครับ ใครสนใจแอปพลิเคชันนี้ add ไลน์หาโทรหาเป้ได้เลยนะครับ 094 789 4848 นะครับดีไซน์สวยออปชั่นครบน่าใช้นะครับด้านท้ายนะครับทรงคล้ายแคมรี่นะครับทรงคล้ายๆแคมรี่นะครับตุดเป็ดแบบนี้สภาพสวยมากกริบเลยนะครับเนียนๆรถเดิมไม่มีชนนะครับเปิดฝาท้ายดูนะครับ ฝาท้ายเปิดดูได้นะครับด้านในโปร่งๆกว้างๆเรียกว่าประมาณ465 ลิตรนะครับจุ ถุงกอล์ฟได้ถึง2ใบแต่อาจจะมืดหน่อยขออภัยด้วยนะครับ ตะเข็บรอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมๆนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างบอดี้เดิมสวยซีลเดิมแท้แบบนี้ครับ ใครสนใจนะครับหัวน็อตไม่ขยับสักตัวสภาพเดิมไฟท้ายของแท้ไทยโคริโตะนะครับนี่ของแท้เลยนะครับติดต่อหาไปได้นะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมสวยนะครับ สนใจนะครับโทรมาหาเป้เบอร์ 094 789 4848 ครับ สภาพสวยบอดี้เดิมนะครับอ่ะ คันนี้ราคาดีนะครับ 499,000 นะครับผ่อน 8,000 กว่าบาท ผ่อน 8,000 กว่าโครงสร้างเดิมสวยนะครับล้อหน้าดิสล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับยางปี 22 นะครับได้ยางปี 22 นะครับเสาซีโครงสร้างเป็นยังไงเบาะด้านหลังเป็นยังไงมาดูครับสภาพยังใหม่กริปเนียนๆแบบนี้เบาะเป็นเบาะหนังสี two-tone นะครับแอร์หลังมีให้ 2 จุดนะครับสภาพสวยบอดี้เดิมนะครับเรียกว่าสวยเดิมเงางามนะครับใครสนใจโทรมาได้นะครับ สปอตเป็นอาร์ครอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมเนียนสวยแบบนี้ครับสนใจโทรมาเลย 094 789 4848 ครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับ แล้วดูนะหัวน็อตประตูไม่มีแกะไขใครทั้งสิ้นนะครับสภาพเดิมแผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้ครับนี่แผ่นเพจเดิมแท้เบาะหนังแอร์แบ็กไม่ครบซ้ายขวา7ใบรอบคันนะครับ FM AM บลูทูธมีให้ครบแอร์ออโต้ด้วยดีไซน์สวยน่าใช้มากครับคันนี้ 499,000 นะครับราคาถูกกว่าตัวทางซ้ายคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ 1.6G ตัว New นะครับปี 19 ราคาอยู่ที่ 510,000 นะครับเพิ่มอีก 10,000 บาทได้ตัว All New ในราคาที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือจะมีข้อดีก็คือไมล์น้อยกว่า 20,000 โลครับประหยัดไป 1 ปีนะครับ1ปีประมาณ 30,000 โลเนาะ ก็เนี่ยประมาณนี้ครับ save ในเรื่องของตัวเลขไมล์น้อยกว่านะครับแล้วดูความงามของเขานะครับสีสันผิวพรรณนะครับแลกเกอร์ไม่เคยเคลียร์สีเดิมงามสีบรอนซ์เงินนะครับสวยน่าใช้มากโครงสร้างกิ๊บกิ๊บ ยางยังใหม่กิ๊บดอกหนาๆลึกๆเลยนะครับแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับ แม็กแท้เดิมโรงงานยางปี 24 โอ้โหโคตรคุ้มนะครับยางใหม่ๆเลยปี 24 นะครับของมิชลินด้วยนะครับ เรียกว่า save เรื่องยางไปก็หลายหมื่นแล้วนะครับเป็นหมื่นนะครับจุดมองข้างปรับไฟฟ้าภาษีพรบไม่มีขาดต่อให้ครบนะครับ กระจกนี่ครับเดิมๆนะครับ ของแท้เดิมจากศูนย์นะ และดูสันคมนะครับฝากระโปรงดูสันคมนี่ครับสภาพเดิมแบบนี้นะครับสภาพเดิมสวยไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีให้ครบไฟตัดหมอกมีพร้อมนะครับตัวนี้คือข้อดีคือได้ไฟตัดหมอกมาพร้อมครบแล้วนะครับไฟตัดหมอกได้มาพร้อมครบนะครับแต่ถ้าเป็นตัวที่ให้ดูคันแรกเนาะไฟตัดหมอกไม่มีแต่ถามว่าถ้าจะเอาได้ไหมได้ครับเดี๋ยวเป้ติดเพิ่มให้ได้ทำแถมให้ได้ก็ได้เหมือนกันนะครับไฟตัดหมอกเป้แถมให้ได้ถ้าซื้อเป้เดี๋ยวแถมให้ไฟตัดหมอกคันนี้นะถ้าชอบนะครับจัดให้เลย รายได้นะครับเป็น2เท่าของค่างวดประมาณ 8,000 กว่าก็เลยได้ 18,000 19,000 ขึ้นไปออกได้ซื้อได้ครับ และที่สำคัญนะจากพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับทำงานโรงงานรายได้ 20,000 ขึ้นออกได้ซื้อได้หรือประมาณ 18,000 19,000 ก็ออกได้แล้วนะครับเป็นมีให้เลือกเยอะเลยนะครับให้ดูสต็อกก่อนนะครับว่ามีเยอะแค่ไหนนะครับ รถมีหลายแบบหลายสไตล์นะครับลูกค้าไม่ใช่ว่า ผมมีแค่2คันนะผมมีเยอะนะครับมีเยอะแต่วันนี้คัดมาให้ดูคือให้ลูกค้าเห็นรีวิวแบบละเอียดทุกจุดนะครับให้เห็นทุกจุดนะครับว่ารถเราเดิมจริงๆนะครับให้ดูรายละเอียดรอบคันครับกระจกปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวตัวหูจักโครเมียมดีไซน์สวยเดิมน่าใช้นะครับ ล้อหน้าดิสล้อหลังดิสขอบ 16 แม็กแท้โรงงานบอดี้สวยงามครับ คันนี้ราคา 510,000 ผ่อน 8,000 กว่าบาทและที่สำคัญตัวนี้ติดตั้งในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยมาให้ถึง 2 จุดครับสวยเดิมน่าใช้ออปชั่นก็ครบเลยนะครับช่วงล่างเป็นช่วงล่างแบบ double wishbone ปีกนกคู่ครับ ใครที่หาอัลติสคันสภาพสวยบอดี้เดิมติดต่อมาได้นะครับมาเดี๋ยวแกะให้ดูตรงด้านท้ายนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเป็นไงครับเดิมสวยเม็ดอาร์คชัดคมทุกจุดนะครับซีลเดิมแท้แบบนี้ เห็นไหมครับเดิมๆนะครับไฟท้ายของแท้ไทยโคริโตะนะครับนี่แบรนด์แท้นะครับนี่แบรนด์ไทยนะของแท้นะครับ ตะเข็บรอยต่อนี่ครับชัดทุกเม็ดคมทุกจุดเดิมๆแบบนี้ครับ ใครสนใจอาร์ติสคันสภาพสวยบอดี้เดิมนะครับติดต่อมาได้เลย 094 789 4848 ครับสภาพสวยพร้อมใช้เบาะด้านหลังสภาพเป็นยังไงนะครับสภาพฟูๆใหม่ๆที่เป็นเมียมนะครับโอ้สภาพสวยพร้อมใช้เลยแอร์หลังมีให้2จุดนะครับนี่คือรุ่น All New แล้วนะครับที่ได้ในเรื่องของโครงสร้างสวยแอร์หลังมา2จุด นะครับถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าปี 18จะไม่มีให้นะครับ เบรกมือเป็น manual เกียร์ออโต้จอนะครับ แอร์ออโต้มีให้ครบด้วย คันนี้ไมล์เท่าไหร่มาดูกันนะครับไมล์น้อยมาก 59,000 โลนะครับ 59,000 โลเท่านั้นนะครับ 59,000 นะครับไมล์น้อยสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวคันนี้สตาร์ทที่ดูไม่สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝาหน้าเครื่องนะครับเป็นยังไงนะครับเครื่องแน่นเครื่องฟิตอยู่แล้วมีการตรวจรถสภาพให้พร้อมประมาณ273รายการนะครับตรวจสภาพรถให้พร้อมๆ200กว่ารายการ คราวนี้มาดูกันต่อนะครับ เปิดฝาหน้าเครื่องฝากระโปรงให้ดูเลยนะครับ เครื่อง 1,600 โฉม All New นะครับ ตัวนี้เป็นหัวฉีดนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตสภาพเดิมสวยนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาดูเลย พาเช็ค พาตรวจแบบละเอียดนะครับ ซีลเดิมฝาเดิมนะครับ นี่ซีลเดิมฝาเดิมเป็นแบบนี้ ซีลจะแนวเดิมๆนะครับ เป็นรอยป้ายเม็ดอาร์คหัวน็อตต่างๆเม็ดเห็นไหมเดิมๆนะครับ ฝาเดิมแก้มต่างๆเดิมๆครับคันนี้บอกได้เลยว่ารถเดิมแน่นอนนะครับ สังเกตนะครับนี่ไฟหน้าของแท้นะครับ สังเกตต่างๆรอยปุ่มรอยปั๊มต่างๆนะครับ 1R 1L นะครับนี่อยู่ครบ คานหน้าคานหน้าสภาพชัดนะครับหัวนงหัวน็อตเหลี่ยมๆเนี่ยอย่างนี้ชัดเจนนะครับรถสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับคานหน้าสภาพเดิมครับ หัวน็อตนะครับไม่แกะไม่ไขไม่ขยับดูเลยส่องให้ดูแบบนี้นะครับไม่มีชนแน่นอนนะครับนี่สภาพเดิมสวยแบบนี้บอดี้เดิมนะครับ หัวน็อตเดิมซีลเดิมนะครับ แก้มนะครับนี่ก็เดิมเหมือนกันนะครับ ใครสนใจคันนี้โทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ รถสภาพเดิมสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบนะนี่เดิมเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานนะเป็นแบบนี้นะครับของอาทิตย์นะ เฉพาะอาทิตย์จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูกันต่ออีกคันหนึ่งไมล์50,000 โลนะครับไมล์50,000โครงสร้างเดิมสวยๆครับ ลูกศรตาปั๊มชัดๆแบบนี้ทุกจุดทุกอนูนะครับหัวน็อตเดิมนะสภาพเดิมสวยของเหลวนะครับ สังเกตสีนะออกเข้มน้ำตาลเข้มนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้วันรับรถลูกค้าไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเป้ QC ให้จัดการให้เป็นของเหลวให้พร้อมนะครับ แล้วก็แถมบริการเฉือนให้ด้วย ซีลเดิมแท้นะครับซีลเดิมนะครับสภาพสวย คันนี้เนี่ยเห็นไหมเดิมๆเลยนะมุมมองไปด้านในนะครับหัวน็อตด้านในไม่มีแกะไขใครทั้งสิ้นนะครับสภาพเดิมสภาพสวย มาต่อกันนะครับมาต่อกันนะครับคานลงคานหน้า หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับเดิมนะครับนี่คันหน้าเดิมแบบนี้นะครับ คันหน้าบอดี้เดิมแก้มต่างๆนะสังคมชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่ครับคือของเดิมแท้ เดิมสวยครับ ฝาแท้นะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบครับ นี่ครับเห็นไหม คำว่าโตโยต้าตรงนี้อันนี้คือของเดิมนะครับ สองคันนี้ราคา 499,000 ทางซ้ายไมล์อยู่ประมาณ 70,000 โลทางขวาไมล์ 59,000 โลครับราคาอยู่ 510,000 ห่างกันแค่ 10,000 บาทครับสองคันนี้สนใจคันไหน add ไลน์มาทำก็ได้ปรึกษาได้ครับรายได้ขอประมาณ 18,000 19,000 ออกได้ซื้อได้แน่นอนลูกค้าสนใจทางซ้ายครับถ้าทางซ้ายเนี่ยตัวนี้ปี 19เหมือนกันโฉม All New นะครับไมล์ก็หลักหมื่นโลนะครับไมล์หลักหมื่นนะครับทางขวาก็ไมล์หลักหมื่นนะครับแต่ไมล์เนี่ยห่างกันอยู่ประมาณหมื่นกว่าโลนะครับสภาพเดิมทั้งคู่นะครับเดิมโครงสร้างเดิมนะครับรับประกันให้ทั้งหมดเลยถ้าสนใจ add ไลน์มาทางก็ได้นะครับ PAE_DIMOND ครับหรือเบอร์โทรนะครับ 094 789 4848 ครับ add ไลน์ดีทักมาได้เลยนะครับพร้อมรับสาย 24 ชั่วโมงนะครับและที่สำคัญนะครับผมบอกเลยนะว่าให้ข้อมูลครบถ้วนแน่นอนนะครับ จะเคสยากเคสง่ายเป้พาผ่านหมดนะครับมาหาเรา 95% ได้เราใช้แน่นอนนะครับขออย่างเดียวไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรโทรมาหาได้เลยมีโปรโมชั่นของแถมให้ด้วยนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครพร้อมนะครับ ทำสัญญาได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดเลยอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับผมบอกเลยว่ามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับอยากได้รถสวยสักคันไว้ใช้ที่บ้านนะครับบอกเลยว่าต้องอัลติสเท่านั้นรถสวยเดิมๆเครื่องทนทนถึกๆนะครับต้องอัลติสเลยนะครับยิ่งโฉมนี้นะครับเป็นโฉมที่ได้ช่วงล่างใหม่นะครับนิ่มนุ่มขึ้นนะครับพวงมาลัย control ง่ายขับง่ายทางสายดีได้โฉมสปอร์ตครับยึดเกาะหนุนอย่างดีนะครับเรื่องความปลอดภัยก็เบอร์หนึ่งเลยสนใจโทรมาครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอตัว ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่วันรับรถเลยนะครับอย่าลืมโทรมานะครับผมสวัสดีครับ